สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคค่ะมื้อนี้ก็แอดก็จะพามาตามโค้งสุดท้ายของน้องภูมิกับความฝันค่ะ ก่อนที่ไปรับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่กับน้องภูมิแล้วค่ะ เอ้า น้องภูมิเฮ็ดหยังน้อนี่น้อ อุ้ยขับรถ อุ้ยขับรถ ปูนปูน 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 ขับรถดับเพลิงเหรอ ถูกไหมหวยถูกไหม
ถูกไหมลูก ถูกไหมเลขเลขถูกไหม ถูกไหมวันนี้น่ะ
เนี่ยค่ะ มาชมความน่ารักของน้องภูมิก่อนค่ะ ก่อนจะไปสรุปโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ นั่ง
พ่อขับเหรอ พ่อขับไหม
กำลังหัดเว้าค่ะ
พ่อขับถูกไหมวันนี้ ถูกไหม ถูกไหม ขับขับ อ๋อน้องภูมิจะขับ โอเค อืมบ๊ายบายบ๊ายบายส่งจุ๊บ
บ๊ายบายส่งจูบด้วยบ๊ายบาย
ส่งจุ๊บเร็ว
บ๊ายเอ่อส่งจูบ เอฟ ซี หน่อยเร็ว
จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อน จุ๊บใส่ เอฟ ซี จุ๊บใส่ เอฟ ซี
โอ้โหขาขึ้นสูง
ไหนจุ๊บใส่ เอฟ ซี หน่อย จุ๊บเอฟซีหน่อย
จุ๊บไข่เร็ว จุ๊บ
อ่า
บึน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 เอาหมุนหมุน หมุนพวงมาลัย หมุน ไปไหน โอ้
เนี่ยค่ะ กำลังส้นค่ะ อึ้งเล่นกับพ่อบ่ ไปน้องภูมิทำไร
เอานั่งนั่ง
นั่งบอกพ่อนั่งมาสั่น เอฟ ซี
จะครับ
บอกพ่อนั่งค่ะ
จะครับรถไอ้พ่อขี่อ่ะหมุนหมุนหมุนอะไร
จะขับรถได้พ่อขี่เหรอ
หมุนอะไรเร็ว
ไหนไหนขับรถได้พ่อคุณพ่อขี่หน่อย
บอกพ่อขี่พ่อขี่กลับไปเร็ว
ขี่พ่อ
พ่อขี่ด้วย
บายบายส่งจูบ
จุ๊บ
ส่งจูบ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 
ว้าย เอาพ่อนั่งเอาอย่าไปคุณมามานั่งนี่ คุณมานั่งนี่เร็ว พ่อนั่งด้วยเอา
น้องภูมิ น้องภูมิ
หาไหนรถรถไปแล้ว รวยไหม
รวยไหม
รวยไหมลูก
รวยรวย โอ้โห รวยไหมครับ รวยไหม
รวยไหม รวย
นั่นน่ะครับเลย ค่ะช่วงกะแอดก็ได้ทายความน่ารักของน้องภูมิให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเลยได้อค่ะที่ขอกันเข้ามาว่าอยากเห็นความน่ารักของน้องภูมินะคะ ก็จะพามาสรุปโค้งสุดท้ายของน้องภูมิได้อค่ะ นี่ค่ะ โค้งสุดท้ายน้องภูมิหนึ่งกันยาสองห้าหกห้าได้ค่ะน้องพูดศูนย์เก้าเก้าเจ็ดค่ะน้องจับลอตเตอรี่ได้ศูนย์ห้าศูนย์หกห้าเก้าค่ะ ส่วนในตัวเลขของ โค้งสุดท้ายของความฝันของแม่เด้อค่ะ กะฝันได้ เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามห้าศูนย์สามห้าค่ะ ในส่วนของตัวเลขของแม่น้องภูมิฝันค่ะ นี่ค่ะลอตเตอรี่ที่น้องภูมิจับเด้อค่ะ ในส่วนของลอตเตอรี่ที่น้องภูมิจับเด้อค่ะ วันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกห้าเด้อค่ะ น้องพูดศูนย์เก้ากับเก้าเจ็ดค่ะน้องจับลอตเตอรี่ศูนย์ห้าศูนย์หกค่ะ แล้วก็ห้าเก้าค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดกับฝากเป็นแนวทางเด้อค่ะ สำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีชัยค่ะ ขอให้โชคให้มาในส่วนของตัวเลขที่เขามารับชมนะคะ สำหรับพ่อแม่ท่านใด เอฟ ซี ท่านใดที่ มักในตัวเลขกะลองใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ แอดไฮเป็นแนวทางค่ะ อันนี้คือความฝันของคุณแม่นะค่ะ ฝันได้เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็สามห้าศูนย์สามห้าค่ะ เน้นไปที่ห้าศูนย์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนค่ะ ที่เขามารับชมในคลิปนี้นะคะ สำหรับ มื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ